ขอบคุณมาก
ดีแล้วลูกและหนูทำงานอยากทำงานอะไร
อยากเป็นตำรวจค่ะ ปีนี้หนูจะสอบตำรวจ
หนูต้องตั้งใจตำรวจเนี่ยไม่ได้เอาวิชายิงปืนไปนะ เวลาจะอ่านหนังสือเนี่ยแนะนำ เวลาจะอ่านหนังสือเนี่ย หนูต้องเอาทุกวิชาที่เขาจะสอบเนี่ยมาตั้งเขาไว้ข้างหน้าก่อน ตั้งเขาไว้ข้างหน้า แล้วอ่าน เช่นเล่มแรกมันหนาสามร้อยหน้าหนูอ่านทุกตัวนะใช้ดินสอเข้าไป ขีดติ๊ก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 อ่านทุกตัวให้จบภายในสามวัน จำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมเพราะมันสามร้อยหน้าวันละร้อยหน้า หนูยังอยู่ในวัยที่นอนตีสองตื่นตีสี่วันละสองชั่วโมงก็ยังไม่โทรม ไม่ใช่วัยแก่ๆอย่างผมเนี่ยเข้าใจไหม
เข้าใจ
หนูอ่านไป วันแรกหนูได้วิชาหนึ่งก็สามวัน สิบวิชาหนูหมดเวลาไปแล้วหนึ่งเดือน เที่ยวที่สอง วิชาละเจ็ดวันคราวนี้มาไล่เลย มาตรานี้ มาตราสองร้อยแปดสิบแปดผู้ใดฆ่าผู้อื่นผู้ใดฆ่าผู้อื่นฆ่าตัวเองไม่ผิดตามมาตรานี้ต้องฆ่าผู้อื่น ต้องมีเจตนาเจตนามาจากภายในเจตนาตามมาตราห้าสิบเก้าวรรคสอง ตีห้าท่อง ตีห้าท่องจำ เจ็ดวันในขีดเขียวแดงเหลืองขีดและโน้ตย่อกากบาทสี่เหลี่ยม
เอกกับผู้คนดูมันตามร้อย
จบไปรวมเป็นร้อยวันแล้ว เที่ยวที่สามอีกสองวัน เที่ยวที่สามอย่าไปเชื่อใครเก่งข้อสอบอาจารย์นั้นสอนอาจารย์นี้สอนเอามาจากตำราเดียวกันไม่ต้องไปเสียเงินผมอ่านเองที่บ้านทั้งนั้น เที่ยวที่สามอ่านวิชาละสองวันเท่ากับหนูหมดเวลาไปร้อยยี่สิบวันแล้วหนูไปสอบ หนูจะได้แค่เลขตัวเดียว
อืม
จะที่หนึ่งถึงที่เก้าเลวสุดก็ที่เก้า ผมก็สอนลูกอย่างเงี้ย ลูกผมไปสอบเนี่ยไอ้คนโตเข้าในร้อยตำรวจแข่งกันทั่วประเทศ เข้าได้ที่สอง ไอ้คนที่สองเข้าเตรียมทหารเข้าในร้อยตำรวจได้ที่หนึ่งทางช้างเผือกที่หนึ่งเตรียมทหารที่หนึ่งในร้อยตำรวจสอบติดสี่เหล่า ก็เรียนจากโรงเรียนวัดบ้านนอกเนี่ย แต่ต้องมีวิธีการอ่านหนังสืออย่างนี้ นะครับคนที่สามก็ได้เกียรตินิยมดี มากคนที่สี่ก็ได้เกียรตินิยมคนที่ห้าก็เกียรตินิยม ก็ไม่ได้มีสมองดีกว่าเขาหรอกแต่หลักการอ่าน
การอ่าน
เข้าใจไหม
ครับ
เออหนูต้องหลักการอ่านอย่างนี้
ได้
และโซเชียลไม่ต้องไปเสพเลยปล่อยไปก่อน ทิ้งไปเลย จะอะไรต่ออะไรหนูไม่ต้องนั่น แฟนเฟิร์นตัดแม่นทิ้งไปก่อน มีงานทำแล้วค่อยว่ากันใหม่